สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเอ่อเจาะลึกเรื่องราวจากบันทึกประสบการณ์หนึ่งนะคะ น่าสนใจมาก เป็นเรื่องกระท่อมร้างกลางป่าภูน้ำฟ้าค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เรื่องมันเริ่มจากคนสองคนค่ะ ในบันทึกใช้ชื่อว่าสันกับพีอะนะคะ เขาไปเจอกระท่อมไม้หลังนี้โดยบังเอิญเลย
อืม ครับ
ตอนแรกก็แบบไม่ได้คิดอะไรมาก คิดว่าเป็นแค่ที่พักเก่าๆของชาวบ้านแถวนั้นหรือเปล่า แต่พอเข้าไปเท่านั้นล่ะค่ะ คือบรรยากาศมันแปลกไปเลย
ครับผม
มีทั้งกลิ่นแปลกๆ มีเสียงประหลาดๆ แล้วก็เงาที่แบบอธิบายไม่ได้อ้อแล้วก็มีวิทยุเก่าๆด้วยค่ะ อันนี้ก็มีเรื่องเหมือนกัน
ครับ คือสิ่งที่บันทึกนี้ทำได้ดีตั้งแต่ต้นเลยนะผมว่า คือการดึงเราเข้าไปในบรรยากาศด้วยประสาทสัมผัสหลายหลายอย่างเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แค่ภาพเนาะ แต่มีทั้งกลิ่น กลิ่นอับๆ กลิ่นธูป มีเสียงกุกกุกกักกัก แล้วก็มีภาพที่ไม่คาดคิด มันก็ค่อยแบบบิ้วความรู้สึกแปลกๆขึ้นมาทีละนิด ตามเรื่องที่เขาเล่าไว้เลยครับ
ใช่เลยค่ะ งั้นเรามาลองไล่เรียงเหตุการณ์ตามที่บันทึกไว้นะคะ คือเขาเข้าไปในกระท่อมตอนใกล้ค่ำพอดี
อืม ครบค่ำ
สัมผัสแรกเลยคือกลิ่นอับชื้นค่ะ แล้วก็มีกลิ่นธูปจางๆปนมาด้วย เหมือนแบบเพิ่งมีคนจุดแล้วดับไปไม่นาน
อ๋อกลิ่นธูปนี่น่าสนใจ
แล้วคุณสันเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงกุกกักเบาๆ แต่หาที่มาไม่ได้ว่าเสียงมาจากไหน ตอนนี้ก็อาจจะยังเอ่อดูไม่มีอะไรมากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถ้ามองในแง่การเล่าเรื่อง จุดนี้มันเหมือนเป็นแค่สัญญาณเตือนแรกๆอะครับ ความผิดปกติเล็กๆน้อยๆที่อาจจะยังพอหาเหตุผลอื่นมาอธิบายได้อยู่
อืม
เป็นการสร้างความสงสัยให้ตัวละครแล้วก็คนที่อ่านบันทึกตามได้ด้วย
แล้วเรื่องมันก็เริ่มแบบว่าเข้มข้นขึ้นค่ะ เมื่อบันทึกบอกว่าเขาเห็นเงาผู้หญิงผมยาวในกระจกบานเล็กๆที่ผนัง
ในกระจก
ใช่ค่ะ ตอนแรกเห็นแค่แผ่นหลังนะคะ พอยืนหันหลังอยู่ พอหันขวับไปดูจริงๆ ตรงจุดนั้นนะคะกลับไม่มีใครเลยว่างเปล่า อันนี้เริ่มไม่ธรรมดาแล้วค่ะ
การใช้กระจกแบบนี้อย่างที่เรื่องเล่าบันทึกไว้นะครับ มันสร้างความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมอง หรือเหมือนมีบางอย่างอยู่ตรงนั้น แต่เรามองไม่เห็นตรงๆ
ค่ะ
เป็นเทคนิคที่เพิ่มความรู้สึกเอ่อไม่ปลอดภัยทางจิตวิทยาได้ดีเลยทำให้ความรู้สึกมันชัดขึ้นเรื่อย
หลังจากนั้นนะคะ ตามบันทึกเนี่ย คุณพีไปเจอวิทยุเก่าๆเครื่องหนึ่งค่ะ ดูสภาพแล้วแบบไม่น่าจะใช้งานได้แล้วนะคะ
ๆ อืม ดูเก่ามาก
แต่พอเอามือไปแตะเท่านั้นล่ะค่ะ มันเปิดติดเองเลย ทั้งๆที่แบบเขาบอกว่าไม่มีแบตเตอรี่นะ
โอ้โห ไม่มีแบต
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าตกใจกว่านั้นคือ มีเสียงผู้หญิงกระซิบออกมาจากวิทยุเลย บอกว่าอย่ามายุ่ง ชัดมาก
โอ้โห อันนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในบันทึกเลยนะครับ จากแค่ความผิดปกติทางบรรยากาศเฉยๆเนี่ย มันกลายเป็นการสื่อสารโดยตรงแล้ว
ใช่ค่ะ สื่อสารเลย ถึงแม้จะผ่านวิทยุก็ตาม แล้วการที่มันทำงานได้เองโดยไม่มีแบตอย่างที่บันทึกไว้เนี่ยแหละ มันยิ่งตอกย้ำความรู้สึกเหนือธรรมชาติเข้าไปอีก แล้วก็ยกระดับความคุกคามขึ้นไปอีกขั้น จากแค่รู้สึกว่ามีอะไร กลายเป็นมีอะไรบางอย่างกำลังเตือน ชัดๆเลย
แล้วสถานการณ์ก็ดูจะแย่ลงไปอีกค่ะ บันทึกไว้ว่าจู่ๆก็มีลมพัดแรงเข้ามาทางหน้าต่างเลย ทั้งที่ข้างนอกเนี่ยเขาบอกลมสงบมาก อ้าวลมมาจากไหน
นั่นสิคะ แรงจนของบนโต๊ะตกกระจายเลยค่ะ ตอนนั้นเขาสองคนก็เลยตัดสินใจว่า ไม่ไหวแล้ว ต้องออกจากที่นี่ทันที
ครับ ก็ต้องรีบออกแล้วล่ะ
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นค่ะ ตอนที่คุณสันกำลังจะปิดประตู เขาหันกลับไปมองในกระจกบานเดิมอีกครั้ง
อืม บานเดิม
คราวนี้ภาพในบันทึกบอกว่า เห็นเงาผู้หญิงคนเดิมเลยค่ะ แต่ว่าไม่ได้หันหลังแล้วนะ
เอาแล้วยังไงครับ
คราวนี้เงาในกระจกหันหน้ามามองพวกเขาตรงๆเลยค่ะ
โห อันนี้ขนลุกเลย เป็นฉากเผชิญหน้าสุดท้ายที่แบบทรงพลังมากนะ ตามท้องเรื่อง การหันหน้ามามองเนี่ย มันเหมือนการยืนยันการมีตัวตน แล้วก็อาจจะตีความได้ว่า เขารับรู้แล้วว่ามีคนบุกรุกเข้ามา
ค่ะ
เป็นจุดที่สร้างความกลัวได้สูงสุดเลย ก่อนที่เรื่องจะไปถึงบทสรุปที่มันพลิกผันไปอีก
แล้วผลสุดท้ายตามที่บันทึกไว้นะคะ ก็คือพอวันรุ่งขึ้น เขาลองกลับไปที่เดิมอีกครั้งค่ะ อยากจะไปดูให้แน่ใจ
ครับกลับไปดู
แต่สิ่งที่เจอคือความว่างเปล่าค่ะ กระท่อมหลังนั้น มันหายไปแล้ว
หายไปเลย
ใช่ค่ะ เหมือนไม่เคยมีอยู่ตรงนั้นมาก่อนเลย ไม่มีร่องรอยอะไรเหลืออยู่เลย แล้วที่แปลกกว่านั้นอีกคือคลิปวิดีโอที่เขาถ่ายไว้ตอนอยู่ในกระท่อมนะคะ มันกลายเป็นไฟล์เสีย เปิดดูไม่ได้เลย
โอ้โห
เหลือแค่ความทรงจำล้วนๆเลยค่ะ
บันทึกนี้ทิ้งท้ายได้น่าสนใจมากๆนะครับ การที่กระท่อมมันหายไป แล้วหลักฐานที่เป็นรูปธรรมอย่างวิดีโอก็หายไปด้วยเนี่ย มันยิ่งทำให้ประสบการณ์ทั้งหมดที่เล่ามา มันกลายเป็นเรื่องที่แบบว่าหาคำอธิบายในโลกความจริงได้ยากมาก
จริงค่ะ
มันเหมือนตั้งคำถามทางอ้อมเลยว่า เอ๊ะ อะไรคือสิ่งที่ผูกพันสถานที่บางแห่งไว้กับความรู้สึกของการมีอยู่ แม้ว่าจะไม่มีคนอยู่แล้ว หรือบางทีความทรงจำกับเรื่องเล่า อาจจะเป็นสิ่งเดียวที่มันหลงเหลืออยู่จริง ๆ จากประสบการณ์แบบนั้นก็ได้นะครับ
ค่ะ เรื่องราวจากบันทึกนี้ก็เลยจบลงแบบทิ้งความพิศวงไว้เยอะเลยนะคะ ทั้งเรื่องกระท่อมที่อยู่ดีๆ ก็โผล่มาพร้อมเรื่องแปลกๆ แล้วก็หายไปแบบไร้ร่องรอยเลย
ครับผม
บวกกับข้อความสุดท้ายในบันทึกที่เขาเขียนทิ้งไว้นะคะว่า บางที่ไม่ได้ร้างแค่เพราะไม่มีคนอยู่ ซึ่งเออมันก็เป็นอะไรที่ชวนให้เรากลับมาคิดต่อได้เหมือนกันนะคะว่ามันหมายความว่ายังไงกันแน่